วินาทีที่ไทยรัฐปล่อยข่าวใหญ่ ต้นข้าวหลุดคำพูดนี้ทำเอาอึ้งทั้งประเทศ วันนี้ GOSSIP BUZZ จะพาทุกคนย้อนไปฟังวินาทีสำคัญ วินาทีที่สื่อยักษ์ใหญ่ระดับประเทศ ไทยรัฐ ปล่อยคลิปหนึ่งที่ทำให้ทั้งวงการลูกทุ่งสะเทือน เพราะในคลิปนั้น น้องต้นข้าว สุปรียา หลุดประโยคสั้นๆ แต่กลายเป็นประโยคที่ทำเอาโซเชียลทั้งประเทศอึ้งและพูดถึงกันสนั่น แต่คำพูดนั้นคืออะไร ทำไมถึงกลายเป็นประเด็นที่ถูกแชร์ต่อเป็นหมื่นครั้ง และเบื้องหลังจริงๆ ของคำพูดนั้นคืออะไร เดี๋ยวเราจะค่อยๆ พาทุกคนไปร้อยเรียงคำตอบ แต่ก่อนจะเฉลย แอดอายอยากพาทุกคนดูเหตุการณ์ทั้งหมด ตั้งแต่กระแสโหวต ความนิยม จนถึงความรู้สึกจริงในใจของน้องต้นข้าว เมื่อคืนนี้ไทยรัฐเอนเตอร์เทนเมนต์ปล่อยคลิปสัมภาษณ์ฉบับเต็มของน้องต้นข้าวออกมา และเพียงไม่กี่ชั่วโมง ยอดวิวพุ่งเป็นปรากฏการณ์ กระแสที่ทำให้ไทยรัฐต้องลงพื้นที่ไปหาเด็กอายุเพียง 13 ปีคนนี้ด้วยตัวเองด้วย ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยค่ะ เพราะคะแนนโหวตในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีของน้องต้นข้าวกำลังพุ่งแซงทุกโค้ง และที่สำคัญ น้องต้นข้าวขึ้นเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีคะแนนรวมสูงที่สุดในประเทศ จนไทยรัฐต้องเข้าไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองว่า เด็กคนนี้เป็นใคร ทำไมคนรักมากขนาดนี้ เมื่อไมค์ไทยรัฐยื่นไปตรงหน้า ต้นข้าวไม่ได้พูดถึงชื่อเสียง ไม่ได้พูดถึงความดัง แต่พูดถึงตัวเองว่า หนูเป็นแค่นักร้องนักเรียน เด็กบ้านนอกจากเมืองกาญจน์ค่ะ โทนเสียงนอบน้อม สำเนียงกาญจนบุรีชัดเจน ธรรมชาติจนผู้ชมรู้สึกเอ็นดูแบบบอกไม่ถูก น้องกล่าวขอบคุณพ่อแม่ โดยเฉพาะคุณพ่อที่โหวตให้แบบจัดเต็ม และขอบคุณแฟนคลับที่รักในเสียงเพลงของเธอจริงๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือ วินาทีที่ทำให้แอดไอสะดุด และทุกคนทั้งประเทศก็สะดุดเหมือนกัน ในตอนที่พูดถึงการโหวต น้องต้นข้าวพูดประโยคหนึ่งที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นดราม่าหรือสร้างกระแส แต่เพราะความจริงใจ ความเป็นเด็กวัย 13 ปี มันทำให้ทั้งคลิปละมุนขึ้นทันที เธอบอกว่า โหวตให้หนูแล้วก็โหวตให้พี่ๆ ศิลปินท่านอื่นได้ค่ะ แต่อย่าลืมนะ ต้องโหวตให้หนูเป็นคนแรกนะ น้ำเสียงแบบเด็กกาญจนบุรีแท้ๆ น่ารักจนคอมเมนต์ในไทยรัฐแทบแตก
อย่างแรกขอบคุณมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆ คือหนูก็เป็นนักร้องนักเรียน เป็นเด็กบ้านนอกจากเมืองกาญนะคะ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มีโอกาสมากขนาดนี้ มีพ่อๆ แม่ๆ โหวตให้เยอะมากๆ แล้วก็รักในเสียงเพลงของหนูมากๆ เลย รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆ นะคะ โหวตให้หนูแล้วก็สามารถโหวตให้พี่ๆ ท่านอื่น พี่ๆ ศิลปินท่านอื่นได้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมต้องโหวตให้หนูคนแรกนะจ๊ะ ต้องโหวตให้หนูคนแรกนะจ๊ะ
ประโยคเดียว แต่มัดใจทั้งประเทศ เพราะมันคือความเป็นต้นข้าวจริงๆ ซื่อ ตรง น่ารัก และเคารพศิลปินท่านอื่น นี่แหละค่ะ ทำไมข่าวนี้ถึงกลายเป็นไวรัล สิ่งหนึ่งที่ทำให้แฟนคลับ และแม้แต่คนทั่วไปที่ได้ดูคลิปสัมภาษณ์จากไทยรัฐต้องสะดุดและอมยิ้มไปพร้อมกันคือ ทัศนคติของน้องต้นข้าว โดยเฉพาะวินาทีที่น้องพูดถึงการโหวตแบบที่ไม่มีศิลปินคนไหนกล้าพูดแบบนี้ เพราะมันแสดงถึงความเป็นเด็กที่หัวใจใสจริงอย่างชัดเจน ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่รักหนู ที่โหวตให้หนู แล้วถ้าโหวตให้หนูแล้วเนี่ย ก็โหวตให้พี่ๆ คนอื่นได้ด้วยนะคะ แต่อย่าลืมโหวตให้หนูเป็นคนแรกนะ เธอพูดด้วยสำเนียงหวานๆ แบบเด็กกาญจนบุรี คำพูดนี้ฟังแล้วเหมือนไม่มีอะไร แต่ความจริงมันสะเทือนใจคนทั้งประเทศ เพราะหนึ่ง มันคือหัวใจของน้ำใจนักกีฬาตัวจริง ไม่ได้พูดเพื่อภาพลักษณ์ ไม่ได้พูดเพื่อให้ดูดี แต่เป็นความคิดของเด็กอายุ 13 ปีที่มองว่า รางวัลเป็นเรื่องรอง ความรักของแฟนเพลงสำคัญกว่า เด็กสมัยนี้หายากมากที่จะแบ่งเวทีให้ศิลปินรุ่นพี่ แม้จะเป็นคู่แข่งกันก็ตาม สอง มันคือน้ำใจและความนอบน้อมที่อยู่ในสายเลือด ต้นข้าวเติบโตมากับคำสอนของย่านี ครู และโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ทำให้เธอรู้เสมอว่าตัวเองยังเป็นนักร้องนักเรียน ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ที่ต้องแย่งใคร แต่เป็นเด็กที่อยากทำให้ทุกคนมีความสุขผ่านเสียงเพลง สาม ประโยคสั้นๆ ที่เผยตัวตนแท้จริงของน้องต้นข้าว คำว่า แต่อย่าลืมโหวตให้หนูเป็นคนแรกนะคะ ทำเอาหลายคนยิ้มไปตามๆ กัน เพราะมันไม่ได้มีความต้องการเอาชนะ แต่มีความขี้เล่น น่ารัก และเป็นธรรมชาติของเด็กกาญจนบุรีที่จริงใจ เป็นตัวของตัวเองที่สุด สี่ กลายเป็นภาพจำของคนดูไทยรัฐในค่ำคืนนี้ หลายคอมเมนต์บอกว่า นี่แหละเหตุผลที่รักน้องต้นข้าว เด็กคนนี้พูดจากใจ ไม่ได้ปรุงแต่ง เป็นศิลปินที่สร้างความสุขโดยไม่สร้างศัตรู 5. คำพูดนี้สะท้อนอนาคตที่ยิ่งใหญ่ เพราะเด็กที่มีน้ำใจและนอบน้อมแบบนี้เมื่อโตขึ้นจะเป็นศิลปินที่คนรักทั้งวงการ ไม่ใช่แค่เพราะเสียงดี แต่เพราะหัวใจดี ทันทีที่ไทยรัฐปล่อยคลิป แฟนคลับของน้องต้นข้าวทั้งประเทศพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละ ตัวจริงของต้นข้าว แม่ไอซ์ถึงกับแชร์คลิปพร้อมย้ำว่า อย่าลืมโหวตให้ลูกสาวกันด้วยนะ แฟนคลับบอกว่านี่คือกำลังใจที่สุดของวัน ผู้ใหญ่หลายคนบอกว่า เด็กคนนี้มีมารยาท มีสปิริต และเป็นของจริง ความรู้สึกนี้แหละค่ะ ที่ทำให้กระแสโหวตไม่หยุดขึ้น ในเวลาต่อมา คลิปที่ถูกแชร์ตามหลังคือคลิปที่น้องต้นข้าวพูดบนเวทีที่สระบุรี เธอยอมรับตรงๆว่า ต้องเรียนหนังสือ ต้องร้องเพลง ต้องหาเงินช่วยครอบครัว บางครั้งท้อ บางครั้งร้องไห้ แต่ต้องสู้ เพราะมีแฟนเพลงคอยซัพพอร์ต และน้องพูดถึงชีวิตตัวเองว่า เหมือนเขื่อนกั้นน้ำ ต้องแข็งแรงมากๆ คำเปรียบเปรยเกินวัยที่ทำผู้ชมถึงกับเงี่ยวทั้งงาน กระแสทั้งหมดนี้ทำให้หลายคนเริ่มเห็นชัดว่า ต้นข้าวกำลังกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ลูกทุ่งรุ่นใหม่ การยอมรับจากสื่อใหญ่อย่างไทยรัฐ คือการประทับตราว่า นี่ไม่ใช่กระแสชั่วคราว เด็กอายุ 13 ปีคนนี้ มีสิ่งที่คนไทยเรียกว่า ความจริงใจที่แตะใจคน และสิ่งที่ทำให้เธอเติบโตเร็วกว่าใครคือ เสียงของเธอ และหัวใจที่กตัญญูของเธอ วันนี้แอดไออยากทิ้งท้ายว่า ไม่ว่าผลโหวตจะออกมาแบบไหน ไม่ว่าข่าวจะไปไกลแค่ไหน เสียงของต้นข้าวทำให้คนทั้งประเทศยิ้มได้ในวันที่เหนื่อยที่สุด ถ้าใครรักต้นข้าว อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจ ทั้งการโหวต ทั้งการแชร์คลิป หรือแม้แต่แค่คอมเมนต์ดีๆ หนึ่งประโยค เพราะสำหรับเด็กคนหนึ่งมันมีความหมายมากจริงๆ และ Gossip Buzz จะอยู่ตรงนี้คอยอัปเดตทุกเรื่องราวสำคัญให้ทุกคนเหมือนเดิม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ และคุณจะไม่พลาดข่าวสารอัปเดตในทุกๆวัน